สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาถักใบไม้กันแบบนี้นะคะ แบบในรูปภาพเลยเนาะ เราไปดูวิธีถักกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาทำไหมให้เป็นวงกลมแบบนี้ก่อนนะคะ จะใช้เข็มเป็นเบอร์ 4 นะคะ ถักไหมเราจะทำ3โซ่นะคะ 1 2 3 แบบนี้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะทำแบบนี้นะคะ พันหัวเข็ม2ครั้ง แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะทำ3หลักแบบนี้นะคะ พอเราได้3หลักแล้วเราก็จะทำ3โซ่นะคะ 1 2 3 แล้วก็จะมาทิ่มลงในนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะทำแบบนี้เนาะ แล้วก็ขึ้น3โซ่นะคะ 1 2 3ไหมเราก็พันกันหมดเลย ได้3โซ่แล้วนะคะ เราก็จะมาพันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ เหมือนเดิมเนาะ นี่ค่ะ จะทำแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ถ้าเราได้3หลักเราก็จะมาขึ้น3โซ่เนาะ 1 2 3เนี่ยก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะขึ้น3โซ่ทำเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ เราจะทำให้ได้4อันแบบนี้นะคะ สี่ช่องแบบนี้เนาะ แล้วพอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็มาดึงไหมเส้นนี้นะ นะคะ เดี๋ยวเราจะถักโซ่ขึ้นไปนะคะ อันนี้ตรงนี้เราก็จะถักโซ่ขึ้น 1 2 3 4 5 6 7นะคะ แล้วก็จะได้7อันเนาะ อันนี้นะคะ เราก็จะมาเว้น1โซ่นะคะ 1 2 เราจะมาทิ่มลงในนี้นะคะ แล้วก็ควักไหมผ่านแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะได้แบบ นี้นะคะ ควักไหมแบบธรรมดาเนาะ ทุกคนมองเห็นไหม ชัดไหมคะทุกคนคะ อันนี้ก็ถ่ายตอนกลางคืนเนาะ เพราะว่าหอมก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างด้วยแหละทุกคน เพราะว่าตอนกลางวันเราก็ทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือจะแบบ ถักช่วงตอนกลางคืนนะคะ แบบ ช่วงวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ก้านของใบไม้ของเราก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้ว อันนี้โซ่สุดท้ายนะคะ โซ่สุดท้ายแล้วก็มานี่ค่ะ มาทิ่มลงในนี้เลยเนาะ หลักสุดท้ายของเรานะคะ นี่อันนี้เราก็มาดึงตรงนี้นะคะ ดึงไหมเนาะ ดึงแบบแน่นๆเลยนะทุกคนคะ เราก็จะได้แบบใบไม้ของเราที่แบบน่ารักน่ารักนะ อันนี้เราก็มาสามารถมาตัดได้เลยนะ อันนี้เราก็ตัดได้เลยนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็มามัดแบบนี้เลยเนาะ นี่เราก็จะได้แบบใบไม้ของเรานะคะ ก็คือจะได้แบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้เดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดได้เลยนะ เก็บรายละเอียดก็คือ เก็บแบบที่ทุกคนถนัดได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ดอกไม้แบบนี้นะคะ นี่ เอาไปติดกับคลิปหรืออะไรเงี้ยก็ได้หมดเลยนะทุกคน นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใบไม้ของเราเนาะก็คือ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ง่ายๆเลยลองไปทำดูนะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ แบบง่ายๆเลย ลองไปทำดูนะคะ